สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เค้าจะมาสอนพิมพ์คำสั่ง NPC ที่ยืนเฝ้าร้านนะคะ อันนี้น้องไม่ใช่แอดออนนะ ต้องพิมพ์คำสั่งในเกมนะคะ จะเป็นยังไงมาเริ่มดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าในห้องแชทค่ะ ตรงมุมบนปุ่มตรงกลางนะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำสั่งตามเขาได้เลย เขาจะแปะคำสั่งนี้ไว้ใต้คลิปนะคะ คำสั่งนี้จะเสกน้อง NPC มาเป็นตัวเลยค่ะ นี่เลยน้อง NPC ของเราค่ะ ถ้าเราคลิกเข้าไปในตัวน้องนะคะ จะมี NPC ให้เลือกหลายแบบ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลย แค่เรากดเลือกตัวที่เราชอบ แล้วก็กดกากบาทออก น้องก็จะเปลี่ยนตัวละครให้เราเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อน้องได้ด้วยนะทุกคน ให้เปลี่ยนตรงเนมตรงข้างบนเลยค่ะ ตรงเปลี่ยนจาก NPC เป็นชื่อของเราเองเลยนะ ต่อไปคำสั่งนี้น้อง NPC จะออกมาเป็นไข่นะคะ เราสามารถเสกได้ตลอดเวลาตามที่เราต้องการเลยนะคะ คำสั่งนี้คล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน แค่อันนี้จะออกมาเป็นไข่เฉยๆค่ะ น้อง NPC สามารถคุยกับเราได้ด้วยนะคะทุกคน ให้ทุกคนพิมพ์เข้าไปในนี้เลย แต่ว่าจะสามารถคุยได้เฉพาะโหมดเอาชีวิตรอดเท่านั้นนะทุกคน